กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือ เก่าพี่น้อง มามาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อาจสิเป็นเป็นเป็นแปลนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่ามื้อนี้สิมีเมนูแกงเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ผักบ่ได้มี เหลือหมากมะฮะมื้อนั้นน่ะเอามาแก้มเล็กน้อยพี่น้องมันเหลือมื้อนั้นน่ะ เอาแบบหล่นๆเลยพี่น้องมื้อนี้ผักบ่ต้องมีเลยมื้อนี้อ่ะจวดๆนำกันพี่น้องแกงเห็ดปวกพี่น้องพุ่นแหละทางป้าเพิ่นทางเชียงยางเพิ่นละ ป้าโอ้ป้าคำพานและก็ป้าเฮือพี่น้อง เพิ่นก็คอยฝาก ของกินบ้านๆเฮาก็มาให้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง คอย support คอย support พี่น้อง เอาง่ายๆนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทางป้าเด้อ มามาพี่น้องบ่ว่าหยังหลายอย่างห้างพี่น้องก่อนจะไปรับชมคลิปขอฝากจังหน่อยพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ สาม เค พี่น้องขอขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ สาม เค มามา ข้าวเหนียวมื้อนี้บ่ต้องใช้ติ๊บเด้อมื้อนี้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง คำแรกแหกหมัน จ้ำข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ โอ้ ผักชะแงะพี่น้องโอ้ ผักชะแงะเฮาหลายคักเด้ เป็นก้อน เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมากินกับหมากมะฮะมันจะเข้ากันบ่เนาะหมากมะฮะผ่ามันเรียบร้อย หมากอ่อนๆแต่ว่าผ่าเอา หมากมะฮะเหลือมันนั่นแหละพี่น้อง เอาไว้ก็เสียดายยามมันเน่า เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเบิ่งใกล้ๆนำกันพี่น้อง เห็ดปวกบ้านเฮา แซ่บคักอีหลีพี่น้องแซ่บคักอีหลีเห็ดปวกเห็ดปวก ของหายากบ้านเฮาเด้พี่น้อง โดนๆจะได้กินเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ดอกจุ่มๆเลยพี่น้อง ผัก นัด อืม อืม คำสุดท้ายพี่น้องของดีมีหน่อยเด้ <laughs> ของดีมีหน่อย ของดีมีหน่อย อืม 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 แซ่บคักเลยพี่น้องแซ่บคักเลย เก่งไอ้สร้อยพี่น้องอืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอานนท์ สาม เค เค เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องอานนท์ สาม เค เค พี่น้อง คลิปนี้ก็กราบคำจะว่าสวัสดีและสำบายดีบ๊ายบาย